เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันทันตแพทย์หญิงศรีญาดา ปาลิมาพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย วันนี้ก็เป็นวันประวัติศาสตร์นะคะ ดิฉันคิดว่าจำเป็นต้องขออภิปราย สนับสนุนการลงมติแบบ Single Majority ร่างพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติที่ท่านกรรมาธิการเสนอ Double Majority อาจดูว่ามีเสียงพลเมืองเกินครึ่ง แต่ท่านทราบไหมคะว่าประเทศไทยเคยทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญมาสองครั้ง คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งในเวลานั้น ผู้มาใช้สิทธิ์แค่ไหน ท่านทราบไหมคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีผู้ใช้สิทธิ์ ห้าสิบเจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผู้ใช้สิทธิ์ ห้าสิบเก้าจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเลยครึ่งมาแค่นิดเดียวนะคะ หากใช้ระบบเสียงข้างมากสองชั้น จะทำให้มีเกิดการรณรงค์เกิดการบอยคอตประชามติ เพราะแค่มองประชาชน เพราะแค่บอกประชาชนว่าไม่ต้องออกไปออกเสียงก็ถือว่ายุติประชามติครั้งนั้นได้ ซึ่งท่านทราบไหมคะว่าทั่วโลกนี้การลงประชามติ ประชาชนไม่ได้ออกมาใช้สิทธิ์เยอะมากนะคะ เพราะว่าในประเทศที่เขาใช้เสียงประชามติมากๆเนี่ยจะมีการออกเสียงประชามติเรื่อยๆในแต่ละเรื่อง ดังนั้นมันมีความจำเป็นค่ะที่ต้องทำให้ง่ายนะคะ การเลือกตั้งใช้การใช้ Double Majority จะยิ่งทำให้ประสิทธิภาพของการลงประชามติยิ่งตกต่ำ ตกต่ำยังไงทำให้การดำเนินการทางการเมืองเป็นไปได้ยาก การเมืองจะย่ำอยู่กับที่ ปลุกการบอยคอตกลับมาอีก การลงมติทำประชามติที่ดี ควรมีลักษณะกระบวนการที่โปร่งใส ยุติธรรม สะท้อนเสียงประชาชนอย่างแท้จริง ท่านประธานคะ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพทุกท่าน มาช่วยกันกันเถอะค่ะ ทำให้การลงประชามติ เป็นเครื่องมือสำคัญ ให้ลูกหลานเราได้ใช้ในการแก้ไข สะท้อนเจตนารมณ์ในภาวะที่โลกปัจจุบันมันเปลี่ยนไป ค่ะ ขอบคุณค่ะท่านประธาน